สบายดีพี่นอ้องปองกายจุกปูจุกคนเนาะวันนี้เราสิไปรัลาบปรากเนาะพี่น้องตามลองแม่น้ำทาเนาะมือนาเล็บของน้ำเช้าขอเราเนี่ยแหละเรจะได้นั่นไปรับชมวิดีโอเ,เลยสบายดีพี่น้องสบายดียดน,ยดนี่มาใส่เบ็ดปรกกเนาะพี่น้องใส่เบ็ดปรากดแด้มมันนี่นะสองคนได้ดสองไอ้น้องเด้อใส่เบ็ดปรากดเนงาปรากเนาะอุปกรณ์ อันนี้นะเหยื่อปรากฏเนาะอันนี้อันนี้สวยเนาะมาใส่อยู่แถวแถวนี้เนาะพี่นอ้องอาเบิ่งจากยู่น้ำทาเนาะอันนี้เนาะพี่นอ้องใส่ตามร่องน้ำทาเนาะพี่นอ้องอ่าเนาะพี่นอ้องไม่นี่เนาะใส่เบ็ดปรากฏอ่ะใส,นะใส่เนาะใส่เหยื่อ จะใส่จุดนี้เนาะจุดนี้เนาะใส่ใส่ไปไปเนาะไปลังที่ซองเนาะกวาดเพื่อให้มันนั่ใบอันตัวปลาไปหวันเนาะเวลาตัวปลาหวันเนาะก่อนหน่อยมันก็สีลุดเนาะกวาดเพื่อหน่อยปลากินมันหวาน ก็ได้รัน,นรันดูพาร์โนเบียดเนาะใส่หลังที่สองอันนี้นายพานได้เลยเนายพานได้นี่เนานนนะมีสังหารปรากฏแล้วสังหารตระครึ่งเนาะอันนี้จะมีผลิตจะใส่เนะาะเก็บตามลองไม่น้ำเนาะแถวนี้เนาะจะใส่ไป,ปเดี๋ยวปรากฏเด้อพี่น้องเด้อย,อยามเบ็ด โอ้เห็ดอลีได้ฮะน่ะโอ้ตัวนึงตัวนึงเอลีแหแบนึงเนเล็นหเด้อพี่น้องโอ้มันมัมันมพี่น้องมาเด้อเยเด้อมาเลยเด้อโอ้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 โอพี่น้องเอาละอาที่เ้พี่น้องด้โอเคเดพี่น้องเอาอุ๊ยแล้วอุ๊ยแล้ว โอ้เห็ดอีกแล้วเห็ดอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกตัวเด้อพี่น้องเด้อโ oh. <Yahoo! S 1> อ้ยใหญ่ลีเลยจับปลาเนาะมาในลีเด้ออย่าปรากฏเด้อพี่น้องเด้ออย่าปรากฏ แล้วตัวที่สองแล้วพี่น้องไปอีกล้างต่อไปน้องิ่งไปรุ่นน้ากันเด้อพี่น้องเด้อปฏิบิณิโอ้โอ,โอ้แม่แลอะไรฮะน่ะแม่แลอะไหฮะโอ้กินอิลีกินอิลีโอ้โอ้โอ้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่น้องเห็นบ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา,วมา,วมาอิลีมาอิรินพี่น้องปรากฏเนาะพี่น้องปรากฏปรากฏปรากฏล้วนๆเนาะพี่น้องเยอะปรากฏเนาะพี่น้องปรากฏล้วนๆปรากฏล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อปรากฏดใส่ลางไม้ใส่ไปแบบนี้ใส่หม่องเก่าหมอ่มมองเดิมมากินีหม่องเดิมเอ๋อพี่น้องมาลุ้นเน,นานนะหลังสุดท้ายเนาะโอเคส, <Okay. S 2> สุดท้ายเนาะพี่น้อง หลังเสือไทยเนาะพี่น้องอ๋อหลังเสือไทยบวกกินเนาะพี่น้องมาเบิ้งในการยามเนาะพี่น้องฮอบหนึ่งเนาะพี่น้องขอสิเบิ้งตัวปลาที่ว่ายามฮอบหนึ่งเนาะพี่น้องฮอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเปิดโอ้หลายดีเล้วพี่น้องได้ยูได้ยูพี่น้องไม่นี่มันพี่น้องมันมันมันพี่น้องเห็นาะอ๋อปลาเนาะพี่น้อง ปลาเนาะอยู่ทั้งทั้งเหนือก็มีเด้อพี่น้องอเหนือก็มีเด้อพี่น้องปลาเนาะปลาเนาะอาจจบไปหอบหนึ่งเด้อพี่น้องหอบหนึ่งเด้อรอถ่าหอบที่สองได้อพี่น้องยามไปหอบหนึ่งมดคืนนี่แหละเนาะพี่น้องมดคืน